คือเก่า แต่ละผู้เพิ่นฟ้าวเพิ่นก็คือสิเมือนะ <laughs> เตรียมตัวเมือเด้ วันที่ 25 ออกกับพาน ผู้เพิ่นห่วงวัดห่วงวา เพิ่นมาเฮิงน่ะ ก็ขอฝากบุญท่านพระครูรังสีรัตนาภรณ์ วันที่ 5 มกราเด้อครับ ร่วมในงานสมโภชพระนำกัน วันที่ 5 มกรา วันที่ 7 ก็มาฟังหมอลำนำกันนะครับเด้อ โรงเรียน ตำบลม่วงน้ำจีเฮา พอถ้าม่วงเพิ่นมักหมอลำคณะใหญ่ๆ อยู่ประธานเพิ่น แต่ว่าเราก็เข้าวัด สถานที่ก็กว้างขวาง <laughs> แจ้งไว้ไทยนี่ 40 บาทนะครับ ไปกับลูกหลานนักเรียน นักเรียนศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวัดแก้วรังษี ครับ เชิญนักเรียนนะครับ เชิญพี่น้องเฮาเนาะ ครับ เชิญทั้งกองอำนวยการมาทำพิธี มันใหญ่ครับ เป็นไทย ครับ ทีมงานประเทศไทย ก็ <laughs> ลองกินอยู่แถวไหนไปกิน แต่ก่อนนี่เป็นเลขาประธานผู้บรรลวงไป ขาวสตาร์ได้ แต่ก่อนเป็นแถวนั้น หาพอกินอยู่แถวนั้น เบิดกูวัดแต่ก่อน โอ้ย ไปเลาะในหมู่นี้กัน เพราะว่าอยากนำวัดที่กันนะ บอกว่าคนเคยกินอยู่ เคยอยู่นำวัด โอ้ย แต่ก่อนไปก่อนประธานในแถวบ้านม่วงน้ำจิกของคุณ แถวนั้น โอ้ย ไปตั้งฉายาก่อนเรา มอบหน้าที่ให้แต่ก่อน <laughs> งานบวช พี่น้อง ครับ พี่น้องทั้งตำบลวรินทร์ ก็คือสิมาครบทุกหมู่บ้านแล้วครับเนาะ คือว่าก็คือสิบ่หลายดอกเนาะ ปีนี้สิมีครูบาอาจารย์เพิ่นมาจากทางต่างประเทศ สิมีหลายรูปอยู่ ห้วย ร้อยเท่าไหร่แล้ว 110 กว่าอยู่เลยมื้อนี้ 14 หรือ 16 นี่ล่ะมื้อนี้ <laughs> ครับ เอาเขียนชื่อแม่ยาย ทั้งหมดทั้งมวล ครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่ก็สิเป็นลูกหลานที่เพิ่นไปเรียนหนังสือนะครับเนาะ ไปเรียน มจร. ครับ เดี๋ยว มจร. มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี เรียนปริญญาตรี ปริญญาโท ด็อกเตอร์ ปริญญาเอก แล้วแต่ภาระไผภาระมันนี่ก็เรียนทั้งนอกทั้งใน <laughs> ทั้งนอกก็ดี ทั้งในก็ดีนะครับ มันอยู่กับคนเลย การเรียนมันอยู่กับคน
เจมส์ เจมส์ รับในเจมส์โยมมาถวายใหม่
น้ำคนไปเฮียน เรียนศรีเมือง ฮอดไสว่าซั่น โอ้ย ฮอดแต่ใต้ท้องสะพานขาวนี่ละว่า หมู่เลิก เลิกกับหมู่ว่าซั่น <laughs> แต่ว่าท่านใหญ่ไปดีอยู่แถวนี้ จบนำหมู่คือกันนะว่าได้ไปประกาศคือกัน ม.6
ฮะ
เรียนนะครับ เรียนเนาะ ไปหาพักผ่อนเพิ่นมีแฮงเพิ่นใหม่ ใหญ่เจ้าหม่วงแล้วว่าผมใหม่เพิ่นใหญ่ บ่เห็นจักเทื่อเลยว่ะ มันโตกัน พอดีเป็นหกใหม่ ปลูกไปหลายปีนะครับ คือว่ามันเลิกนะ แต่ก่อนมันเลิก พี่น้องทางประเทศไทย หอย <laughs> จะเห็นเป็นหลุมเลยครับ วัดข่อย โอ้ย วัดข่อยแค่ไหน ข่อยมันเอียงเลย ก็ถมขึ้น แจก
อาจารย์ญาติมา นิมนต์มาหน่อย
เนี่ยว่าตำขวด
เดี๋ยว เหลือสักก่อนจะสิเอา เดี๋ยวเห็นเนี่ยเอาเบิดละ
สิได้ครับเด้อ
เดี๋ยวไปกินมา
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เด็กข้ามเพิ่น มาปีละเทื่อนะครับ ปีละกรรมปีละเทื่อ บ่ได้จัดทุกปีนะ บ่ได้จัดทุกมื้อเด้ ถ้าเป็นทางอื่นนะ ว่าเขาเฮ็ดทุกมื้ออยู่ ใส่บาตรยาโคอยู่ทุกมื้อ แต่ว่างานเข้ากรรมนี่เป็นงาน ถือว่าเป็นงานกรณีพิเศษของครูบาอาจารย์เพิ่น ถือว่าภาคของกรรมก็ว่าได้ พระภิกษุสงฆ์สามเณรก็อยู่วัดอยู่กรรมเพิ่นว่า ต้องเข้าปริวาสเพิ่นว่า เพิ่นจัดไป นั่นแหละครับ เชิญนะครับเด้อ ตอนนี้พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์เพิ่นกำลัง 40 บาทเด้อครับนี่ ตัวไข่ 40 บาท เอาไปกินฮ้อนก่อนก็ได้ แต่ไม่พอ ผมคือ เพราะว่าของโรงเรียนนะ โรงเรียนศูนย์ศึกษา ศึกษา เขาเจ้า เขาเจ้า เพิ่นประธานอยู่วัดของใหญ่เขาเนี่ยนะ เพิ่นให้เป็นเขาให้เขาเจ้าเฮ็ด เพื่อเสริมอาชีพให้กับลูกหลานนักเรียนเฮา เอากินฮ้อน ฮ้อนเอามาคืน บ่ฮ้อนนะแต่เก่า 40 บาทครับแม่
รับบิณฑบาต แล้วก็มารับภัตตาหาร หลังจากรับบิณฑบาตจากญาติโยมแล้ว ก็มารับ
นี่เอาคืนนี่นะ โอ้ย บ่ฮ้อน บ่ฮ้อน มันจะใส่เขาหอย บ่คืน บ่เอาได้ บ่เอาคืนนี่ มันสิเอา ครับ เอาเลย เอาเลย เอา เอาใส่หันนะ ใส่ในปาก เดี๋ยวเอา อะไรตัวใหญ่ก็เอาตัวใหญ่ก็เอาน้อย แต่เมื่อวานนี้มันครับ อาหารกลางวันให้เล็กน้อย แต่มันดีก็สิพาเขาไปเฮ็ดอีกอยู่แล้วงานปฏิบัติ แล้วก็พี่น้อง พี่น้องสนใจบ่ มีผู้สนใจหลายท่าน หลายคน ครูบาอาจารย์เพิ่นซื้อ เพิ่นสั่งไปเป็นของที่ระลึก หลายครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์อยู่
หลายสิ่งหลายอย่าง สบาย เก่าหลาย ว่าจะเป็นทางการเดินทางหรือว่าการหา
พระอาจารย์เพิ่นมาจากต่างประเทศนี่ เพิ่นว่า ไว้ทักคนใดมาดอกเพิ่นอยู่ประเทศไทยเฮาคือสิเฮิงกันล่ะ
นิมนต์ย่างเข้าทางพุ้นเด้อหลวงพ่อ หลวงพ่อครับ นิมนต์ย่างเข้าทางพุ้นเด้อ อย่าเข้าทางนั้นครับ
ไปครับ บ่ได้สนใจเลยครับเด้อ เจ้าไม้ไผ่นี่สนใจกัน
ผู้ใหญ่บ้านมาขายให้เลย เป็นเซลแมนมาเลย
40 บาทนะครับ หรือว่าให้หลายกว่านั้นก็ได้ ราคาเริ่มต้น
ของผมบ่
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่
คุ้นๆ มันแข็ง มันก็รู้สึกว่ามันบ่เอียง
อยู่บ่ นั่งอยู่
ยัง
เปลี่ยนชื่อแล้วบัดนี้